อ่ะวันนี้นะฮะ จะมาแขวนทีวี ที่แขวนมา แขวนมาก่อน แต่ไม่กล้าแขวน เพราะเหล็กมัน มันค่อนข้างบางอันนี้ ลองสังเกต เนี่ยที่ตัวรับ ตัวเชือก ตัวตัวที่รับน้ำหนักลองดูดิลอง บีบดูก็รู้เลยเนี่ยว่า มัน มันไม่ค่อยมั่นใจอะครับ แต่เขาสเปคเขาก็บอกว่ารับได้ถึง ถึงห้าสิบห้านิ้วนะ แต่ แต่พอเราเสร็จแล้วเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะ เหมือนเหล็กมันค่อนข้างบางนะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แพงอันนี้แค่ร้อยกว่าบาท นี่ถ้าเป็นทีวีก็เลยสั่งมาใหม่ครับ อันนี้ประมาณ สองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อย นะ ลองดูเหล็กอันนี้สเปคก็บอกหนา หนึ่งจุดห้า นิ้ว เอ้ย หนึ่งจุดห้า มิล นะเหล็กหนาครับหนา โอ้กดไม่ลงเลย อันนี้อย่างเงี้ยค่อนข้างน่ามั่นใจครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งต่อไปนะครับ ขั้นแรกครับเราต้องมาดูก่อน ว่าตัวขาแขวนเนี่ย มันเหมาะกับทีวีเราไหมครับ หลังทีวีมันจะมีรูเขาให้มาอยู่แล้ว สี่รูนะครับ เราก็จะมีน็อตมาให้ นะฮะ เราต้องดูว่าขนาดน็อตเนี่ย ความยาว ความอ่า มันมันพอไหม ถ้าสั้นไปก็อาจจะหลุด นะฮะแต่ถ้ายาวไปเนี่ย ก็ค่อนข้างน่ากลัวถ้าเราขันลึกมากถ้าเกิดมันหลุดทะลุเข้าไปเนี่ย มันอาจจะไปโดนบอร์ดของทีวีหรือโดนจอได้นะฮะแต่ก็คงจะไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอก แต่ก็ แล้วการขันตรงเนี้ย ให้ใช้ไขควงแล้วใช้ขันมือเอานะครับ อย่าใช้ไขควงไฟฟ้าครับเพราะว่าไขควงไฟฟ้าเนี่ย เราจะไม่รู้น้ำหนัก ว่า มันมันสุดหรือยังมันตึงหรือยัง อาจจะทะลุไปได้ครับ เนี่ยเรามาดูก่อนว่าน็อตที่เขาให้มาเนี่ย มีอะไรบ้างน็อตชุดนี้เป็นน็อตสำหรับ ยึดกับผนัง ครับ อันนี้น็อตชุดนี้สำหรับล็อก ล็อกขา ขาที่จะโยกไปโยกมาครับ นี่ต้องค่อนข้างหนานะครับ ก็เนี่ยน็อตชุดนี้เป็นน็อตที่ สำหรับปรับทีวี ลองใส่ดูก่อน ว่าเป็นยังไง เนี่ย คือใส่ อันนี้ใช้ได้นะครับเนี่ยคือจะเหลือนิดหน่อยหนึ่ง เขาก็จะมีตัวหนุนตัวแหวนมาให้ครับ เนี่ยได้ใช้หนุนใช้แหวนรอ การใส่ก็ไม่ยากครับแค่แค่เราตั้ง ตั้งระดับหาเรา สังเกตไอ้ตัวขอขอที่ หักลงมาตัวล่างเนี่ย เนี่ยที่งอตรงนี้ ขอที่งอลงมาเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ด้านบน เราก็ตั้งให้กับข้างในขนาดทีวี แล้วเราก็ไขน็อตนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูกันครับ ใส่แหวนไว้ก่อน ใส่แหวนไว้กันตัว กะดูว่าชอบประมาณไหน อืม ผมเลือกให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเลย แล้วก็ลงมา สุดท้าย ดูที่นี่ครับผมเลือกตัวนี้หนึ่งสองสาม แล้วตัวที่หก โดยเอาพลาสติกหนุนผมใช้หนุน ไข ใช้ไขควงมือครับ อย่าใช้ไฟฟ้าเพราะไฟฟ้าเราไม่รู้ เราไม่รู้น้ำหนักนะ เกิดกลัวมัน พลาดทะลุไปโดนบอร์ดมันจะ ทีวีจะเสียได้ มีอะไรไฟอีก ไขแค่ตึงมือครับอย่าไปฝืนถ้ารู้ว่ามันมันติดแล้วอย่าไปฝืนไขมัน ไขแค่ตึงมือพอ แต่ถ้าฝืนแค่ตึงมือพอ แต่ถ้ามันฝืนอย่าไปฝืนเขาไม่มาก เพราะว่าความยาวของน็อตอ่ะมันไม่ มันไม่ได้มาตรฐานกับทีวีอะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาวัดอีกทีว่า center กลางอ่ะมันได้ป่ะแต่อันเนี้ย อันนี้ผมพยายามจะให้มัน มันยึดยึดตัวนี้ ตัวนี้ก็คือยึดตัวนี้ ก็คือให้มันรั้งน้ำหนักไว้ตรงนี้ครับแต่ว่าถ้าไปอยู่สุดปลายเนี่ย ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่ามันจะ match กันกับ กับตัวทีวีเราหรือเปล่าอะครับ นี่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่เราใส่ตัวหมุนไปแล้ว นี่ครับครับ ทีนี้มันจะมีน็อตน็อตยึดล่างอีกตัวหนึ่ง เพื่อเราเวลานี่มีน็อตยึดล่างตัวนี้ สำหรับล็อก นี่ น็อตยึดล่างตัวนี้สำหรับล็อก ตอนที่เราแขวนเสร็จแล้วเราต้องไขน็อตตัวนี้ขึ้นไปเพื่อล็อก ล็อกให้ ให้ตัว ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไปอยู่สภาพเนี้ย จะไปอยู่สภาพเนี้ยครับคือตัวเนี้ย นึกออกไหมครับเนี่ย ตัวบนน่ะมันจะ อันนี้เราติดกับผนังตัวตัวเหล็กเนี่ยเราติดกับผนัง แล้วพอตัวบนปั๊บมันก็จะไปเข้าล็อกกับตัวนี้ ใช่ไหมครับ พอเข้าล็อกกับตัวนี้เสร็จ น็อตตัวล่างเนี่ย มันจะเป็นตัวตัวประคอง ถึงเวลาพอเราแขวนทีวีเสร็จเราต้องขันน็อตตัวล่างขึ้นไป เพื่อมันทำหน้าที่ประคองนะครับเนี่ยประคองประคองไม่ให้ทีวี มันหลุดออกมาครับ เดี๋ยวเราจะมา เจาะผนังนะครับ ติดตั้งแผ่นตัวเนี้ยเป็นแผ่นที่จะต้อง ติดกับผนังนะครับ ก็ขั้นแรก เขาจะมีระดับน้ำมาให้นะครับ เพื่อตั้ง ว่า เวลาติดเราเอียงไม่เอียง ลองสังเกตถ้าคือต้องให้ระดับน้ำมันไอตัวฟองอากาศอยู่ตรงกลางครับ ฮะ แล้วก็ เขาก็จะมีพุกมาให้ พุกอันนี้เขาเขียนว่าเบอร์สามสองฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าผม ดอกสว่านอะผมเบอร์อะไร ฮะ สาม เบอร์แปดไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็คือ เราจะต้อง เราเราต้องเวลาเจาะเนี่ยอย่าให้ดอกสว่านมันใหญ่กว่าพุกนะครับ เดี๋ยวมันจะหลวมเวลาเราขันไปเนี่ยพุกมันจะระเบิดแล้วมันจะไม่คับ มันจะมีปัญหาหลุดลงมาได้นะครับอันนี้ผมก็เลือกที่ สังเกตก็คือให้ ให้ให้ให้ดอกสว่านอากาศเอา ว่าไม่ให้มันใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามันฟิตก็ใช้ขยายนะครับ ทีนี้ผมก็ตั้งใจว่า จะให้ทีวีเนี่ยอยู่เหนือปลั๊กไฟอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้ทำไงเราก็ต้องไปวัด ที่ระดับทีวีก่อนนะครับ ครับนี่เราจะวัดจากระดับทีวีไปก่อน จากด้านล่างของทีวีเนี่ย ให้ไปถึงตัวขอบเกี่ยว ว่าเป็นกี่เซนนะฮะ แล้วก็ไป mark ไว้ว่า เราก็จะเอาตัวแผ่นนะ ให้พอดีกับตัวนี้ครับ แล้วก็เจาะ เวลาเจาะนะเราต้องดู ขนาดความยาวของพุกด้วยว่าเท่าไหร่ เราก็จำจุดไว้ว่าประมาณเนี้ยอย่าเจาะเพลินนะถ้าเจาะเพลินถ้าเป็นดอกยาวๆเนี่ย มันทะลุไปฝั่งหนึ่งพอทะลุไปฝั่งหนึ่งมันไม่ทะลุธรรมดานะ มันจะทำให้ปูนแตกมันต้องมันเรื่องใหญ่อีก ต้องมาโป๊ใหม่ทำสีใหม่กับผนังบ้านเองนะครับ อันนี้ที่นี่เราจะมาแขวนทีวีครับ อันนี้ผมเลือกที่จะเสียบสายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลา ติดตั้งไปแล้วอะเวลาเราจะเสียบสายอะค่อนข้างยากครับ ขานี้ถอดออกนะครับ เราก็เก็บให้ดี เพราะหาซื้อยากมาก แล้วราคาสูงด้วย โอเค เรียบร้อยครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยากไหมครับ ก็ถ้าคนยังไม่ชำนาญนะ ก็ อาจเวลาแฝนนะต้องใช้คนถึงสองคนนะครับ ช่วยกันประคองเพราะเกิดกรณีที่เกี่ยวพลาดเนี้ย จะได้ไม่ทีวีจะได้ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ผมก็ ซ่อนส่งซ่อนสายไว้ด้านหลังหมดแล้วนะครับ อ่ะครับ อ่า ขอบคุณคนที่รับชมนะครับ เผื่ออาจจะคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากทำเองนะครับผม ลงทุนไม่เยอะนะครับ อ่า ตัว ขาแฝน ราคา ประมาณ สามร้อยฮะ รวมส่ง ก็ เวลาซื้อก็เลือกที่หนาหน่อยนะครับ อย่างต่ำๆก็ หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า ถ้าสัก หนึ่ง มิลเนี่ย มันค่อนข้างอ่อนนะฮะ สำหรับทีวีเครื่องใหญ่เงี้ย ก็ไม่อยากแนะนำนะครับ บริษัทก็อาจจะบอก ร้านค้าบอกอาจจะแขวนได้นะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันบางมากนะครับ เอาคลิปนี้แค่พอแค่นี้นะครับผม